วันนี้จะพามาเที่ยวชมวัด พุทธวนาราม หรือวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอเมือง มหาสารคามนะครับ
ถ่ายรูปให้หน่อย
วัดนี้ซึ่งมีเจดีย์ องค์ใหญ่นะครับ เจดีย์องค์นี้คล้ายๆกับที่ พระธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัย ที่พระบาทห้วยต้มอำเภอลี้ลำพูนนะครับ
นายกันก็มันนาย ขอเช็คน้ำนาย
กรุณาถอดเดี๋ยวฮ้อนก็ฮ้อนสิ
เขาก็เชิญอยู่แต่อาจารย์แกบอกแกจะมานี่ก่อน
เอ้า งานที่ประกาศ ตุปัดไปป่าเราต้มใหญ่กว่านี้อีก ยอดเลยนะ เดี๋ยวขายผมบ้างนี้อยู่10 กิโล ได้ไหม ความใหญ่นะ ให้เลยเหรอ
วัดนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับ และกำลังก่อสร้างอีกหลายๆอย่าง ที่ยังไม่เสร็จมีอีกเยอะนะครับ ที่สร้างแบบยิ่งใหญ่มากนะครับ